พลังวิทย์คิดเพื่อคนไทย โดย สวทช ตอนระบบการให้น้ำอัจฉริยะสำหรับพืชแปลงเปิด
น้ำเป็นปัจจัยสำคัญในการปลูกพืช ซึ่งการให้น้ำในปริมาณที่เพียงพอและเหมาะสมตามความต้องการของพืช จะช่วยทำให้ได้ผลผลิตที่มีคุณภาพดี และเมื่อมีการนำเทคโนโลยีเข้ามาช่วยในการให้น้ำพืช ตามการวิเคราะห์สภาพแวดล้อมของพื้นที่เพาะปลูก ก็จะช่วยลดทั้งปริมาณการสูญเสียน้ำและผลผลิตได้อีกด้วยครับ
สวทช พัฒนาระบบควบคุมการให้น้ำอัจฉริยะ ติดตามข้อมูลสภาพแวดล้อมของการปลูกพืชบนเครือข่าย Internet of Things ได้แก่ค่าความชื้นดิน ความเข้มแสง อุณหภูมิ และความชื้นสัมผัสผ่านชุดเซ็นเซอร์ โดยผู้ใช้สามารถนำข้อมูลดังกล่าว มาพิจารณาควบคุมการให้น้ำและปุ๋ยได้อย่างแม่นยำ ระบบการให้น้ำอัจฉริยะนำไปใช้กับการปลูกพืชในแปลงเปิดขนาดใหญ่ เช่น เมลอน โดยการส่งข้อมูลผ่านเซ็นเซอร์ไร้สาย ได้ผลผลิตเกรด A เพิ่มขึ้นจาก 80 เป็น 90% นอกจากนี้ระบบให้น้ำอัจฉริยะยังนำไปทดสอบใช้กับพืชชนิดอื่นๆ เช่น ทุเรียน มะยงชิด ถ่ายทอดเทคโนโลยีและนวัตกรรม เพื่อเกษตรกรไทย โดยสถาบันการจัดการเทคโนโลยีและนวัตกรรมเกษตร สวทช 30 ปี สวทช พัฒนาประเทศก้าวไกล ด้วยงานวิจัย เทคโนโลยี และนวัตกรรม สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ 02 564 8000